รู้สึกพิเศษทุกครั้งที่เป็นวันส่งมอบบ้านเลยนะคะ จะได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าทุกหลัง
พี่ชอบที่ว่าคือรายละเอียดเยอะขึ้นสามมิติให้พี่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเห็นชัดเลยว่าเป็นยังไง
PG Home เราดูแลเรื่องคุณภาพให้ลูกค้าค่อนข้างที่จะใส่ใจ แล้วก็กล้ารับประกันโครงสร้างอะค่ะ ยาวนานถึง 20 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะคะ ที่กำลังเดินทางไปบ้านคุณเปรมเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้บ้านคุณเปรมเสร็จเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานส่งมอบบ้านคุณเปรมกันนะคะ ตามปูมาค่ะ PG Home เราดูแลเรื่องคุณภาพให้ลูกค้าค่อนข้างที่จะใส่ใจ แล้วก็มีรายละเอียดเรื่องของการตรวจงานที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อให้คุณภาพออกมาดีจริงๆ ไม่อย่างนั้นเราก็ไม่น่าจะกล้ารับประกันโครงสร้างอะค่ะ ยาวนานถึง 20 ปีค่ะ ก็สำหรับบ้านคุณเปรมนะคะ วันแรกที่ลูกค้าเข้ามาหาบริษัท PG Home นะคะ ลูกค้ามีความกังวลใจตอนที่เข้ามาหาปูอะค่ะว่าตัวลูกค้าเนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทีนี้เขาต้องการบริษัทรับสร้างบ้านที่สามารถให้ข้อมูลต่างๆ เขาได้ชัดเจนจริงๆ เกี่ยวกับงานก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ เรื่องดีไซน์ เรื่องสเปคต่างๆอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะปูก็เก็บ requirement สิ่งที่ลูกค้านะคะคุณเปรมต้องการมาทำเป็น 3 มิติตัวบ้านออกแบบ ให้ลูกค้าเห็นรูปด้าน 4 ด้าน ในระหว่างที่ลูกค้าอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเราสามารถดูแลงานนะคะในการก่อสร้างบ้านให้ลูกค้าได้อย่างแบบเขาสบายใจจริงๆ เพราะว่าจริงๆในรายละเอียดเรื่องคุณภาพการตรวจสอบงานเนี่ย PG Home เราดูแลแล้วก็ใส่ใจละเอียดสำหรับ PG Home นะคะ เราน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีเลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของการบริการค่ะ บริษัท PG Home เราดูแลลูกค้าค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเรียกว่าการบริการเนี่ยเหมือนมีที่ปรึกษาระหว่างก่อสร้างตลอดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนจบบ้านเลยนะคะ ดูแลละเอียดมีการให้ลูกค้าเตรียมตัวเลือกของอะไรต่างๆ ให้ความรู้ข้อดีข้อเสียตลอดทางการก่อสร้างค่ะ เหมือนมีเพื่อนคู่คิดระหว่างก่อสร้างค่ะ ก็สำหรับบ้านคุณเปรมนะคะ ที่บริษัท PG Home เราดีไซน์ให้เป็นบ้านยกสูง ลูกค้าอยากได้บ้านที่โปร่งโล่งนะคะ แล้วก็มีพื้นที่การใช้งานด้านนอกอะค่ะ ได้ดีตรงเนี้ยเราก็เลยมองว่าตัวบ้านที่เราออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยถ้าสังเกตจากบ้านหลังนี้นะคะ จะมีพื้นที่ระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้าง พอพื้นที่ระเบียงกว้างแล้ว เราดูจากทิศลมอะไรต่างๆแล้วค่ะ เราก็เลยดีไซน์ให้บ้านลูกค้าเนี่ยยกสูงแล้วก็มีม้านั่งที่เป็นม้านั่งปูนรอบบ้านนะคะทำให้ได้ความโปร่งไม่ทึบนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้ตลอดทั้งวันค่ะ แบรนด์ที่บริษัท PG Home เลือกใช้ในส่วนของวัสดุนะคะ เราเลือกเป็นแบรนด์ดังๆระดับประเทศอยู่แล้วนะคะ อาทิเช่น American Standard นะคะ เป็นพวกกลุ่มสุขภัณฑ์ แล้วก็วัสดุอื่นๆของตัวบ้านนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นแบรนด์ SCG ค่ะ เป็นวัสดุที่ได้คุณภาพดีสำหรับการสร้างบ้าน แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง แต่ PG Home เลือกใช้ SCG ทั้งหลังเลยค่ะ แล้ววัสดุอื่นๆก็เป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยค่ะ
การทำงานของ PG HOME คือมีการออกแบบให้คือขึ้น3มิติให้พี่ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเห็นชัดเลยว่าเป็นยังไงพี่ชอบที่ว่าคือรายละเอียดเยอะอธิบายพี่ละเอียดว่ามีอะไรมั่ง present ให้พี่ดีมากค่ะใช้ได้เลยค่ะโอเคสำหรับพี่ไม่ผิดหวังค่ะ
ความรู้สึกพิเศษเลยเนี่ยจริงๆปูรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่เป็นวันส่งมอบบ้านเลยนะคะ ปูชอบวันส่งมอบบ้านมากค่ะ เพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ปูจะได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าทุกหลัง รอยยิ้มของบริษัทด้วยที่ได้สร้างบ้านที่มีคุณภาพดีส่งมอบให้ลูกค้า happy แล้วก็มีความสุขมากในทุกๆหลังที่บ้านสร้างเสร็จค่ะ